โอ้ สวัสดีครับนะ มาแต่ไสนะคุณแม่
มาจากหนองคายค่ะ
ป๊าด ลงจากรถมารู้จักชื่อเราด้วย
เอาพ่อจะไหน เอฟ ซี เนาะ
<laughs> อุ้ย เอฟ ซี เนี่ยจากหนองคาย
จากหนองคายค่ะ
อืม
อยู่แถวอันสะพานมิตรภาพไทยลาว
โอ
ไปแล้วไป้แวะเด้อแม่ครูตะพ่อเวท
แม่ แม่ครูต๊ะพ่อเวทนะครับ
แม่จ้า
อืม เคยแต่ผ่านไปแถวนั้นเนาะ ทาง ทางทางฝั่งพู้นมันเป็น
เออ
อ่า เป็นอำเภอหยังของลาวครับ
อ่าบ้านอะไรพ่อ
ทางหนอง
ห้านอะไร
หาดทรายฟอง
หาแต่พ่อต้องถามพ่อ
อืม
แม่ไม่ค่อยรู้หรอก
เห็น เห็นเขาไปเห็นเขาไปเที่ยวหลายอยู่ตรงนั้นเนาะ
ไปต้องถาม
ข้ามฝั่งไปทางหนองคายน่ะ
มันก็มีด่าน
เออ มีด่าน
จ้า
ด่าน
บ้านแม่ก็อยู่
ด่าน
หน้าด่านนั่นล่ะ
ครับ
ไปเลยไปแวะเลยถามแม่กูตาเขา
ไทยด่านลาว
ครับ
รู้หมด ว่าดังปันไดดอกแม่นะ
อืม
วันบวงสรวงแม่ก็มา
ครับแม่
วันบวงสรวงวันแรกที่จะทำหลวงปู่
อืม
แม่กับพ่อก็มาดึกกลับบ้านมืดมัวแต่ว่าลูกเป็นคน
อืม ครับ
ลูกชายเป็นคนขับรถ
อืม นี่ มาแต่เหิงแล้วบ่ครับ เห็นมานั่งอยู่กับยายละ เอ๊ะ ใครน้อมา <laughs> มาแต่เหิงเติบแล้ว
มาโดนเติบแล้วกินข้าวกันเติบ
พากินข้าวจนอิ่มลูกกินแล้วบอกมากินมันนี่แม่นึ่งนึ่งมันอร่อยนี่เลย
โอ้ ผมก็แวะกินอันหมูปิ้งอยู่ ปตท. วานรครับ
เหรอวานอน
ครับผม
ก็เดามาก็พูดกับพ่อว่าตอนเรากลับเราไปทำทางคำชะโนดกับโตโมถามไผ่
อืม อื
ถามยายโจ้บ่ฮู้หยัง
ม ถามยายโจ้ <chuckles>
เห็นเพิ่นญาติอันแดงจะเกลือมเห็นเพิ่นญาติอันเก็บเฮ็
ถามยายโจ้
ครับ
ดกันให้ก็อุ้ยเป็นตะมวนข่อยอยากอยู่ไกลเด้อข่อยสิได้เอากระตามาใส่อัน
<chuckles>
เฮ็ดซั่นดอก
เพิ่นมักแท้เด้อหา เก็บเห็ดนี่นะครับ
แล้วก็แย่งกันอันเมเดย์เห็นเพิ่นยัง
พี่อดิศรก็มาแล้ว
แม่นครับ
ตื่นเต้นกันเก็บพะนะ
อ่ายูยูยูทูบเป็นงานงาน
อดิศรก็มาแล้ว
อ่า อาชีพสำรองครับ เก็บเห็ดเป็นอาชีพหลักครับ <laughs> ถูกไหม
ใช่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 
สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้วนะฮะ
เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้บ่
แม่น จอดรถ
และเอาอะไรมาเต็มคันรถเลย
ไอ้จักรยานไฟฟ้า จอดไว้ห้องเฉยๆ
จะเป็นคนได้รถงาม
ก็เลยลงมา
ดูล้อรถเพิ่นพ่อ
เอาผ้าคลุม
นึกว่า
รถเราอายเลย
ไว้
นึกว่ามีเซอร์ไพรส์ใครสักคน
อุ๊ย บ่ บ่มี จักรยานไฟฟ้านะครับ
มองเห็นก็พี่อดิศรมามีเซอร์ไพรส์ใครหรือเปล่
จะไปแวะคำชะโนด
ยังไม่
า
แม่ไม่ไปหรอกชะโนดแม่
มีเซอร์ไพรส์ครับ
ยังไม่มีเหรอ
คนมันเยอะแม่ไม่ชอบ
มีแต่สไปซ์ครับแถวนี้
มีแต่สไปซ์
<chuckles> แอดไนหายไปไหน
คนเยอะ
แอดนายพาแม่ไปหาหมอครับ
คนแม่ คำชะโนดคนมันเยอะเราก็ต้องใช้บัตรคิวเข้าไปอย่างนะพ่อ
อ้าว เป็นอิหยังตอนใดอะ คือมื้อเช้า
แม่
ประมาณ
คือเห็น
อ้าว
ไปแต่เช้า
ดูคลิป
ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้ว
อ๋อ
โอ้บัตรคิวได้แม่
กลับจากนี่ก็ไป
อืม ๆ
แม่เพิ่นไปใส่ปุ๋ยข้าว
แล้วก็ต้องไปทางนี้ไม่เข้า
ครับ
เข้าเข้า
และมันกระเด็นเข้าลูกตาตอนนี้ตามองไม่เห็น
เออเราก็กลับบ้านเออ
อ้าว
เราก็
อู้ อันตรายเนาะ ต้องไปล้างตาด่วน
เราเอาเนี่ย
อืม
เป็นสี่วันแล้ว
โอ้ เป็นสี่วันเพิ่งมาบอกลูกชาย
แล้ว
อืม
ตอนนี้
อุ๊ยอันตรายถ้างั้น
เราไปจุดธูป
อา ขอให้แม่ปลอดภัยเด้อ แอนไนเด้อนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็พาไปคลินิกในตัวเมืองเพราะ
แม่จุดกี่ดอก
อือ ๆ
ว่าเข้าโรงพยาบาล
เก้า
เข้าดอก
หมอเขาส่งตัวเข้าสกลแต่ต้อง
พ่อเอาคนรถ
อืม
รอคิว
เอาพ่อนี่ไปด้วย
ครับ มันเป็นสารเคมีเนาะ
เสบียงเขาคือกันแล้วประจำ
มันเกิดการระคายเคืองเนาะ
อืม
อืมขนาดอันกระโดนใส่ผิวหนังเราก็ยังแสบยัง
ง่ายๆสบายสบาย
สบายสบายคือกันแล้วกับโจ้
คันเนาะ อืมต้องรีบล้างออกนะครับ
กับโจ้คือมีแต่
อดิศรนี่อยู่ที่ไหนลูก
อยู่สกลนครครับแม่
อยู่สกลนครจากนี่ไปกี่กิโล
ก็ประมาณร้อย ร้อยนิด ๆ นะครับ
ใกล้กว่านั้นว่ะ
ประมาณร้อยยี่สิบโลนี่แหละครับแม่
ตอนแรกแม่จะ ชวนไปหาเพื่อนเพื่อนผู้การกับรองผู้การเพื่อนอยู่
อืม
เพื่อนอยู่ในสกล
ครับ
โอ้นึกว่ามีเซอร์ไพรส์พี่โจ้นี่
แต่ว่าอัน ญาติเพื่อนน่ะก็อยู่สกลเพื่อนมาแต่งงานกับคนสกลนามสกุล
อืม
นามสกุลหอมจันทร์
สะใภ้อนิสร
อืม
ก็นั่นแหละพี่เดจันกึมนึกว่ามีเซอร์ไพรส์พี่โจ้มองมาเห็น
อืม
โอ้แดง
อืม
องค์
จังเกิมเพิ่นจอดรถถามแม่มารถอดิศรเอ้า
ไม่มี <chuckles>
ลงมาแม่รอขนาดไหนมาเบิ่งโตจ้ริงดูเบิ่งแต่ในคลิปมาสั่น
โอ <chuckles>
ดูรถแม่ที่น่ะ เป็นรองเลยเห็นไหมพอ
อืม โอ
สว้
อดิศรมาดูล้อดูรถโอ้
ย
รถ
สง่างาม
ผม ผมก็ว่าอยู่รถใครเนาะสวยจัง หรือว่าเอามาจอดแถวนี้
สง่างามบอ ดูใส่กันที่นี่แม่เป็นรองได้ทีนี้น่ะแล้วแม่เนาะ
<chuckles> โอ้ย ผมเพิ่ง
รถอดิศรสุดยอด
สวยทั้ง
เพิ่งไปล้าง
เลย
ผมเพิ่งล้างมาเมื่อวานแม่
บอก เออเพิ่งไปล้าง
เพิ่งล้างมา ฝนก็ตกทันทีเลยล้างมา <chuckles> ก็ขี่ค่อยๆมาเอา <chuckles> กลัว กลัวมันแบบว่ามันปิดเออมันเลอะ
มันเลอะอีกเหรอ
มันจะเลอะอีกบอก
อีก ใช่ คืออย่างน้อยๆให้มันได้สักวันหนึ่งสองวัน
แล้วแล้วไอ้ไอ้ที่แม่
ก็มาแล้ว
ครับ
ผู้ใหญ่นิ่มเพิ่นปลูกอันอันอันทานตะวันมันอยู่ตรงไหน
เนาะ ก็มาดูเป็นเพื่อน
อุ้ยถมไปแล้วครับ
โอ้ยที่ผม
<chuckles> ถมไปแล้ว
โอ้ยแต่
ผม
คุณ
สีโตน
ไปแล้ว
อยู่ข้างทางคุณก็มี
เนาะ
เออ
เออถ้ามันไม่ถ้ามันขึ้นมันคงจะสวยเหลืองอลาม
แม่นครับ ก็เดี๋ยวค่อยปลูกใหม่เอาแม่ เพราะว่ามันยังปรับปรุงภูมิทัศน์มันยังไม่ยังไม่เรียบร้อยเดี๋ยวปลูกเพิ่มใหม่
เนี่ยเพื่อนก็มาจากหนองคายนะคะ
แม่ครูตานะคะหนองคาย
ก็ได้นี่
แม่คุณ
ครับ
นะคะ
ตาค่ะ เพื่อนมาจาก
อืม
สุดยอดมาจากใจมาจากใจ
หนองคายเพื่อนก็มา
อืม
เพื่อนก็มาเที่ยวนะคะเนาะ
แม่เกษียณแม่เกษียณปีห้าเก้า
เฮ้ย แต่ไอแสดงว่าวันนี้ก็อัปเดตอ่า
พ่อก็เกษียณแม่ก็เกษียณ
ลุงลุงกับป้าอยู่เนาะที่เพิ่นไปศาลเนาะแม่คุตะเนาะเออฝากส่งกำลังใจให้เพิ่นเนี่ยเผื่อเพิ่นมาเบิ่งคลิปนี้
จ้าจ้า จ้า ค่ะ ลุงพลป้าแตนสู้ๆนะคะแม่ครูตาให้กำลังใจนะคะสู้ๆค่ะ เอฟ ซี ตัวจริงนะคะมาถึงจำปาดงแล้วค่ะ
นี่มาให้กำลัง
ครั้งแรกที่
มาให้กำลังใจนะ
ใจถึงนี่เลยนะ
ใช่
คะ
เออ
แต่ไม่ได้ไปมุกนะคะมาถึงที่นี่มาไหว้ปู่ก่อน
อืม
นะคะ
มาขอพรให้ปู่คุ้มครอง
โอ้ยสุดยอดสู้ๆลุงพลยังไงก็ชนะอ่า
ขอขอปู่ให้ปู่ช่วยลุงป้า
เออขอ
สาธุขอให้ปู่ช่วยลุงช่วยป้าลุงกับป้าเป็นคนดีอยู่แล้วให้แคล้วคลาดทุกอย่าง
ไปแคล้วคลาดเนาะ
ครับ
ใครที่ไม่ดีก็แพ้ภัยไปเลยลุงพลป้าแตน
อืม
นะ มาวันแรกที่ว่าบวงสรวง จะถ่ายรูปกับลุงพลก็ไม่ได้ถ่าย
อืมคนเยอะ
ครับ
เออคนมันเยอะเออเราก็เลยเอาเงินไปให้ป้าแตนป้าแตนก็นอนทีนี้ไม่ยอม
คนเยอะ
จะช่วยองค์สร้างองค์ปู่
<chuckles> <chuckles>
เท่าไหร่ป้าแตนต้องออกมาก็ขอถ่ายรูปแป๊บเดียวมันก็เข้าไป
ครับ
เหนื่อย
เออมันเหนื่อย
เหนื่อยทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้าแตน ไปนอน
อืม อ
มันก็ไปืนอน
ม
ช่วงนั้นกำลังเด้ช่วงนั้นกำลังท้อ
แม่ก็พอใจ
ครับ
เนาะ
กำลังท้อ
แต่ตอนนั้นน่ะที่ที่แม่มาน่ะ
ครับ
แม่มาลำเนี่ยน่ะลำแก้บนเนี่ยแม่ถูกหวยหมื่นหนึ่งที่แม่มาน่ะ
อืม โอ
อื้ม
ทีนี้แม่ก็ที่แม่มานั่งคุยนั่งคุยอยู่
ครับ
ที่ว่ารอรอลุงพลน่ะไปคุยกับตูมตาม
อืม
ก็บอกว่าโอ้ยหุ่นเหมือนกันกับตูมตามตอนนั้นตูมตามยังไม่แต่งงานนะ
<chuckles> ครับผม
ตูมตามไม่แต่งงาน
สมัยยังโสด
สมัยยังโสดก็คุยกันอยู่นะเพื่อนก็จีบ
อืม
แฟนเพื่อนชื่ออะไรนะ น้องอะไรนะ
แถม
เออน้องแฮม
น้องน้องแพมอืม
อ่ะเราก็ไม่รู้เราก็มองอยู่อ๋อ
ครับ
อื
น้องแพรมันขายกาแฟตอนนั้นน่ะ
อือ ๆ
ทีนี้บอกว่าโอ้มันแต่งงานกันมันแต่งงานแม่ก็ดูคนไลฟ์สด
อือ ๆ
โอ้สุดยอด
แสดงว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับตัวยง
เอาไม่ยงได้ไง
ตั้งแต่ ตั้งแต่ทีแรกเลย
มา
ตั้งแต่ ตั้งแต่
แล้วที่เหรียญโปรยทานแม่อยากได้ ทีนี้ลุงจิมมี่บอกว่าเออแม่แม่ไม่ทักลุงจิมมี่คนนี้
ครับ ครับ
อันไม่รู้ของใครนี่คนว่าเราก็จำไม่ได้มันใหม่เนาะ
อืม
เพิ่นก็บอกว่าเอ้าเจ้าก็รายงานตัวมาแต่แม่ก่อนจะได้ฮู้นั่น
อืม
อาจิมมี่เรื่องจริงบ่ฮู้บ่เออฮู้แล้วเจ้าบอกข่อยตอนนี้เด้โอ้ยข่อยเครียดข่อยบอกกับเจ้าดอกเออบ่บอกก็จะบอกยูทูบเบอร์เจ้าบักหลวงบักหลาย
อืม <chuckles>
<laughs> แม่ก็พูดอย่างนี้แหละ
ครับ
ทีนี้ทีนี้แม่ก็ไปรำมันมาก็ให้ใครเนาะไปเปิดเทปให้
เปิดเพลงนะ
เออ แม่ก็จะจ่ายเงินคนนั้นคนนี้เนาะเงินถูกหวยเด้เขาก็ทำบุญเนาะ
อืม ครับผม
ก็ไม่จ่ายเยอะคนละร้อยร้อยประมาณนี้แหละ
ครับ
พอแม่รำอยู่ข้างหน้าเนาะอันพ่อเจ้าก็ไปยืนแอบเบิงลูกชายก็ไปแอบเบิงแล้วอันอันอันเพิ่นก็ว่าเออแม่น่ะพ่อปันเป็นพี่น้องเพิ่นเป็นปีสองปี
ครับ
หนูจะเป็นคนพูดนะเป็นครูแล้วมันชอบพูดมันอยากพูด
อืม อือๆ
พอหันหลังไปนะลูกอดิศร
ครับ
เต็มเลยคนมารำกับแม่โอ้ยแม่ก็ดีใจแล้วเนาะ
<chuckles> มันเป็น
ให้ยายให้ยายลองก็ร้อยหนึ่งบ่วันนั้น
อืม
ก็ทีนี้ก็เลยไปขออัน ขอเบอร์โทรศัพท์ย่าอาชีก็เลยโทรมา ก็บอกว่าเพิ่นไปมุกกระซ้างก็จะไปไหว้หลวงปู่
อืม ๆ
เฮาว่าเนาะเฮาก็ใจ เอาใจซอยเพิ่นอยู่แล้วเฮาเบิ่งประจำ
แม่น แม่น
ครับ
ประมาณนั้น
อืม
สุดยอดนะไม่ใช่ธรรมดา
สุดยอดเลยครับแม่ครูนะครับ
ถ้าไม่มันไม่ใช่บังเอิญหรอกมันมันมันสายบุญที่มาเจอกัน
อืมไปเรียน
ที่แม่เพิ่งพูดไปถ้าสมมติว่าวันบวงสรวง
กัน
ครับ
แม่ก็ยังคุยกับพ่อเลย ถ้ารีสอร์ทหรืออะไรอยู่ใกล้ๆหรือมีจำปาดงแม่จะมาพักก่อนแล้วแม่จะมาทำโรงทาน
ครับ
แม่คนเป็นคนชอบลงทำโรงทาน
ครับแม่ สาธุครับ
แล้วมันมันมัน เราก็ทำตามเราไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่รวยนะ
ครับ
โอ้เงินเดือนก็ไม่เท่าไหร่อ่าอ่าบำนาญ
เรารวยน้ำใจครับ รวยน้ำใจแม่
มีน้ำใจ
ก็กินไป
ครับ รวยน้ำใจ
แต่แม่ชอบมีมันมีอ๋อ
นิดๆหน่อยๆก็ช่วยกันเนาะ
ครับ
ช่วยกันแล้วมันโอ้
ทุก ทุกคนมีเล็กผสมน้อยพอมารวมกันแล้วมันจะเยอะ
ไม่ธรรมดา แม่ยังว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวร้อยสองร้อยถ้วยโอ้ยหม้อใหญ่ๆมาตักตอนที่หลวงปู่เทศเนี่ยแม่ไปทุกวันทุกวันทำก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยว
ครับ ครับ
แม่ก็เลยมาตลอดมามา
อืม
ก็สายบุญมาทำมีอะไรก็เอามา เชื่อไหมอดิศรแม่ไปตลาด
ครับ
ซื้อของเต็มรถ
ครับ
ล้นรถอันคนแม่ค้าน่ะ อาจารย์ฝากไว้นั่นไง
อืม
จักบักปีบักตัวบักตัวงอกมีโอ้ย
เขาก็อยากเฮ็ดบุญเนาะ
มันใช่เขาไม่มีเวลาไป
ครับ
แม่เนี่ยจะไปตลาดก็ต่อเมื่อส่วนมากมีแต่พ่อไป
ครับ
แม่จะไปตลาดก็ต่อเมื่อทำโรงทานก็จะรู้เลยยายคนนี้แล้วบ่มาจากตลาดก็เลยบ่ไปเฮ็ดโรงทาน
อืม ครับ อะ ก็ขอบคุณแม่ครูต๊ะนะครับ
แต่แม่ ค่ะค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
เช่นกันค่ะยินดีค่ะ ลูกยินดียินดี
ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ อดิศรแฟมิลี่ครับ
ค่ะค่ะ